ดีครับทุกคน พาเพื่อนๆมาเบิงดอกทานตะวันทุกคน นี่ ทางวัดเพิ่นปลูกไว้กำลังงามเลยทุกคน ดอกอันนี้เขายังบ่แก่อยู่ทุกคนเห็นบ่นี่ ปลูกไว้ก็สวยงามเด้อทุกคนดอกทานตะวันนี่ น่าปลูกประดับบ้านอยู่คือกันล่ะทุกคน ถ้าเขาใส่ประโยชน์อีหยังอย่างอื่นใดบ่นอกจากสวยงามนี่ทุกคน ผมเคยเบิ่งแต่ในทีวีเขาว่าเขาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันพืชทุกคน ราคาคงจะแพงเนาะกว่าจะสกัดได้ นี่ สวยงามหลายทุกคน อ๋อ สัญชาตญาณของเขานะทุกคนบุญดวงอาทิตย์ขึ้นทั้งคุณนะทุกคน เขาจะหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์หมดเลยทุกคน นี่ เห็นบ่ ช่อดอกก็จะหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์หมดเลย นี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นทั้งใดเขาจะหันช่อดอกเขาจะหันไปทั้งดวงอาทิตย์หมดเลยทุกคน ก็ถือว่าสุดยอดเนาะระบบนิเวศเขาปรับมาแนวนี้นะทุกคน สวยงามหลายเด้อนี่ คิดไปคิดมาหนาไปปลูกไว้ประดับไว้หน้าบ้านจัก3 ต้นอยู่ทุกคน คิดไปคิดมาละ สวยงามหลาย สวยงามหลายเด้อ เห็นว่าทุกคนนี่ เห็นว่าทุกคน สวยงามบ่เบิงทางนี้ทุกคนนี่ เขาจะหันหน้าก็มาหาดวงอาทิตย์หมดทุกช่อดอกเลยทุกคน สัญชาตญาณของเขายังไดวะ แปลกแท้ทุกคนดวงอาทิตย์นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นทางนี้ทุกคนนี่ เวลาเขาแตกช่อดอกขึ้นมาเขาจะหันช่อดอกเข้ามาหาดวงอาทิตย์โดยอัตโนมัติเลยทุกคนบ่มีไผมาสอนเขาดิทุกคนเขาเป็นเองของเขาโดยอัตโนมัติเลย เห็นบ่ เขาจะหันช่อดอกมาหาดวงอาทิตย์ทุกบานเลยนะทุกคน เหลือเสือหลาย เหลือเสือหลายเนาะ สุดยอดอีหลีเลย โอ้ต้นนี้เขาแก่แล้วทุกคนนี่เขาแก่แล้วทุกคนนี่ บางคนเขาว่ากินเม็ดทานตะวันเม็ดเขากินได้ติ เคยเบิ่งในทานตะวันเคยเบิ่งในทีวีทุกคนเขาว่าเขากินเม็ดทานตะวัน สงสัยข้างในนี่เขาจะมีเม็ดเด้อ ข้างในเขาต้องมีเม็ดแน่นอนทุกคน โอ้โห ถือว่าสวยงามแฮงทุกคนทางวัดเพิ่นปลูกไว้เนาะ เห็นบ่ ผมเงือแต่ว่าเขาหันช่อดอกมาทางอันนี้หมดเลยทุกคนหันช่อดอกมาทางดวงอาทิตย์หมดเลยทางดวงอาทิตย์ขึ้นนะแม่ทุกคน สวยงามหลายเนาะ ก็ไอเดียดีถือว่าดีอยู่ทุกคน พอดีทั้งวัดเพิ่นก็จะมีงานเนาะกิจกรรมงานบุญปริวาสเนาะเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ไว้ค่อนข้างหลายเนาะหลากหลายอยู่ ที่เน้นๆหนักๆแน่เพิ่นก็มีนะดอกทานตะวันแล้วก็ ดอกดาวเรืองน้ำมั้งก็ค่อนข้างหลายอยู่ โอ้แข็งแรงเนาะแข็งแรงเนาะ
ได้ปลาเนี่ยบ่
ทุกมื้อหาปลาบ่ค่อยได้เลยครับ ปลาบ่ค่อยหมานแต่ว่าบัดช่วงนี้เขาใส่มองใส่ด่างบัดหมานอยู่ดิ แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ใส่น้ำเขา ใส่แต่ลอบกับมุ้ง ดักกุ้ง สร้างเพิ่นก็เฮ็ดงานแต่เช้าเลยทุกคนยังบ่ทัน8 โมงอยู่ มาแบกไม้อัดละ บ่อปลาถ้าเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยเอาปลาคาบปลาหยังมาปล่อยหรือปลานิลปลาตะเพียนมา เวลาคนมาเฮ็ดบุญเนี่ยเขาจะได้ให้อาหารปลาเนี่ยก็ถือว่าได้บุญไปในโตแล้วก็จะได้สวยงามไปในตานำที่ทุกคนผมว่าเนาะ ถ้าเฮ็ดแล้วขึ้นมานี่ ช่วงนี้เพิ่นปล่อยแล้วหรือยังบุเพิ่นอาจจะปล่อยแล้วก็บ่จักเด้อนี่ เพราะว่าเห็นปลาตัวน้อยๆลอยอยู่ทุกคน ถ้าเกิดปลาเขาตัวใหญ่ๆคล้ายๆวัดดังๆนะ เขาปล่อยปลาไว้หลายๆเวลาญาติโยมมาเฮ็ดบุญเนาะเด็กน้อยเด็กหยังอยากให้หัวอาหารปลานี่ก็นั่งเบิ่งถือว่าวิวทิวทัศน์ดีบรรยากาศค่อนข้างดีดีทุกคน ช่วงนี้กะอาคารเชียงทองกะ การก่อสร้างก็ถือว่าได้หลายเติบทุกคนผมว่าก็ประมาณ 75% ใกล้ 80% นั่นละทุกคนก็ถือว่าช่วงหลังๆก็ถือว่าว่องไวแฮง ถ้าเปรียบเทียบกับแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนก็ค่อนข้างจะช้า หรือบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับงบประมาณอย่างเนี้ยก็บ่ฮู้เด้อ เนาะเพราะว่าช่วงหลังรู้สึกว่าไวค่อนข้างไวแล้วก็สวยงามขึ้นหลายเนาะผมบ่ได้พาเพื่อนๆขึ้นไปเบิ่งดอก บ่ ก็ถือว่าเป็นอาคารค่อนข้างใหญ่เนาะคงใส่งบประมาณค่อนข้างหลายแฮงอยู่ละทุกคน อันนี้พญานาคเป็นทางขึ้นลง ทั้งพุ่นกับพญานาคทางขึ้นลงทุกคน ก็ถือว่าดีถือว่าสวยงามแล้วก็ถือว่าค่อนข้างว่องไวกว่าแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนก็ค่อนข้างจะช้ากว่านี้แน่น้อยหนึ่งช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างจะงานค่อนข้างจะเดินได้ค่อนข้างดีอยู่ ก็ถือว่าดีถ้าแล้วเสร็จมื้อใดเดี๋ยวมาถ่ายเพื่อนๆเดี๋ยวเบิ่งอีกคงจะสวยงาม เพราะว่าทำเลเขาค่อนข้างดีเนาะทุกคนทำเลเขาดีดีที่ทุกคนมองนี่ ถ้าฤดูน้ำขึ้นน้ำหลากนี่โอ้ยฟังปูน มองฟังไปจังพุ่น น้ำจะท่วมนี่ทุกคนน้ำเขาจะท่วมฟังพุ่นเฮามานั่งอยู่ศาลานะมองวิวออกไปจะสวยงามวิวทิวทัศน์จะสวยงามแฮง พอดีปีนี้บ่มีน้ำเนาะทุกคนน้ำมาอยู่มาบ่แห้งมาน้อยหนึ่งมาบ่หลาย ก็เลยค่อนข้างบ่ค่อย ได้มองทิวทัศน์แบบ งามๆจังสั่นปานใด บ่ สร้างคนก็เฮ็ดงานแข็งแรงขนาด พาเพื่อนๆมาชมดอกทานตะวันสวยๆทุกคน จิตใจจะได้ร่มรื่นเนาะหลังเทศกาลปีใหม่ละ พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม จิตใจจะได้สงบ ถ่ายดอกไม้หลายๆเนี่ย ขึ้นปีใหม่จิตใจจะได้นิ่งจะได้สงบแก้วแหวนเงินทองจะได้ไหลมาเทมาคือจังดอกไม้สวยงามวันสวยงามคืน แก้วแหวนเงินทองก็ไหลมาสวย <laughs> ไหลมาข้ามมื้อข้ามคืน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายวันหายคืนเนาะโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีใครอยากเป็นดอกในโลกนี้ในเมื่อเฮาเป็นแล้วเฮาก็ต้องดูแลรักษาตัวเองเนาะ เฮ็ดจั่งใดวิถีชีวิตคนเฮา บางเทื่อแก่ชราแล้วก็ล้มหายตายจากไปตามบริจักเนาะ บ่มีไผจะอยู่ยงคงกระพันดอกในโลกนี้เพียงแต่เฮายังมีลมหายใจอยู่เฮาก็เฮ็ดความดีอย่าไปคดไปโกงอย่าไปเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียใจเฮาก็เพียงพอละ เห็นบ่ทุกคน สั้นมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับผม